คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ราคาน้ำมันตอนนี้ราคาน้ำมันในประเทศของเราสูงขึ้นนะคะทำให้ผู้ใช้รถในจังหวัดพื้นที่ภาคใต้ อย่างจังหวัดสงขลาแล้วก็นราธิวาสค่ะเขาหันไปเติมน้ำมันราคาถูกที่ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็นำไปวางขายที่ริมถนนนะคะ เพราะมีราคาถูกกว่าน้ำมันในประเทศถึงลิตรละ เจ็ด บาทเลยทีเดียวค่ะ เจ้าของรถเข้าเติมน้ำมันราคาถูกที่วางขายริมถนนสายสะเดาด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย หลังจากน้ำมันในประเทศมีราคาแพง น้ำมันที่วางขายริมถนนพบว่าเป็นน้ำมันดีเซล แล้วก็น้ำมันเบนซินค่ะ ลักลอบมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ขายให้กับลูกค้าถูกกว่าน้ำมันในประเทศ ถูกกว่าขนาดไหนคุณผู้ชมดูนะคะ ดีเซลจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาขายกันลิตรละ ยี่สิบเก้า บาท ส่วนน้ำมันเบนซินขายลิตรละ สามสิบ บาทอ่า
ครับ
ก็ถูกชัดเจนนะคะอย่างบ้านเรานี่คือถ้าในกรุงเทพก็คือ สามสิบสาม บาทนะโดยประมาณนะคะ ขณะที่ดีเซลในประเทศอย่างที่บอกไป สามสิบสาม บาท สามสิบสี่ สตางค์ส่วนแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ในประเทศอยู่ที่ลิตรละ สามสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ผู้ใช้น้ำมันราคาถูกให้ข้อมูลนะคะ ว่าเหตุผลที่เติมน้ำมันริมถนนเพราะว่าราคาถูกกว่าน้ำมันในประเทศ แล้วก็ประหยัดเงินได้ลิตรละไม่ต่ำกว่า ห้า บาท คุณภาพน้ำมันก็ไม่ต่างกันละค่ะจากการสังเกตการขายน้ำมันก็พบว่าร้านที่ขายน้ำมันราคาถูกจะมีน้ำมันบรรจุบรรจุจากขวดเนี่ยค่ะขวดแบบนี้เลยเป็นแกลลอนด้วยนะคะ
ครับ อืม
ก็วางเอาไว้เป็นสัญลักษณ์เพื่อขายกับรถจักรยานยนต์ ส่วนภายในร้านก็จะมีน้ำมันบรรจุแกลลอนขนาด ห้า ลิตร แล้วก็ สิบ ลิตร มีลูกค้านำรถยนต์มาเติมเจ้าของร้านก็จะขนออกมาเติมค่ะ ขณะที่บางร้านถึงขั้นมีหัวจ่ายน้ำมันด้วยนะคะ เช่นเดียวกับจังหวัดนราธิวาสที่เคยพบร้านที่ขายน้ำมันราคาถูกจากประเทศเพื่อนบ้าน บรรจุแกลลอนขายเติมให้กับรถยนต์ริมถนนสายนราธิวาสตากใบ แต่ว่าหลายร้านนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าปิดกิจการชั่วคราว เนื่องจาก สอง สัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ประกอบการในพื้นที่ออกมาแฉพฤติกรรมเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่บอกว่าไปเก็บสวยน้ำมันเถื่อนจากพ่อค้าแม่ค้าทำให้มีการกวดขันก็สั่งปิดชั่วคราวนะคะจากการตรวจสอบยังพบว่ามีร้านขายน้ำมันราคาถูกบางแห่งลักลอบขายน้ำมันบรรจุแกลลอนค่ะ แล้วก็ซุกซ่อนอยู่บริเวณหลังร้านนำมาขายกับลูกค้าที่ต้องการเติมน้ำมันราคาถูกด้วยนะคะ
ตอนนี้พูดถึงราคาน้ำมันดีเซลกำลังเป็นโจทย์ใหญ่ของหลายประเทศบ้านเราเนี่ยก็ปฏิเสธได้ยากนะครับ เพราะว่าเราก็พูดกันมาตลอดต้องลุ้นกันด้วยซ้ำว่าตอนนี้เพดานจะขยับไป สามสิบห้า บาทต่อลิตรหรือไม่ แต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศมาเลเซียที่คุณสิริมารายงานว่า
ครับ
มีความพยายามลักลอบนำน้ำมันเข้ามาและมาขายในบ้านเราตอนนี้ก็กลายเป็นว่าดีเซลก็เป็นโจทย์ใหญ่สำหรับเขาเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ราคาตลาดโลกก็สูงขึ้นต่อเนื่องแล้วก็รัฐบาลมาเลเซียอุดหนุนหนักมาโดยตลอด ล่าสุดเมื่อวานนี้มาเลเซียยกเลิกมาตรการอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลแบบปูพรมแล้วนะครับ ก็มีผลทันทีทำให้ราคาน้ำมันดีเซลขายปลีกหน้าปั๊มจะปรับเพิ่มขึ้นมาเป็นราคาตลาดครับอยู่ที่ สามจุดสามห้า ริงกิตต่อลิตร หรือว่าราวๆ ยี่สิบหก บาท
อื ม
ยกเว้นเพียงรัฐซาบาซาราวักแล้วก็เขตลาบวนที่จะยังคงได้รับการอุดหนุนที่ราคาเดิมก็อยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า ริงกิตต่อลิตรหรือว่าประมาณ สิบหกจุดแปดสาม บาทต่อไปคือราคาเดิมที่มีการลักลอบเข้ามาจาก
ครับ
มาเลเซียเนี่ยเขาไปซื้อมาคือ สิบหก บาท
ค่ะ
อ่าแล้วมาขายบ้านเราประมาณ
โอ้โฮ
ยี่สิบเก้า ใช่ไหมครับแต่หลังจากนี้คือมาเลเซียเขาก็
ครับ
ยี่สิบหก บาทแล้วนะ
อืม
อืม
อ่าทีเนี้ยจะคุ้มหรือเปล่าขนข้ามมาขายบ้านเราแบบลักลอบเนี่ย
อืม
แต่ว่า ยี่สิบหก บาทก็ถูกกว่าบ้านเราอยู่ดี
บ้านเราตอนนี้ สามสิบสาม
สามสิบห้าสามสิบสาม
อ่าเดี๋ยวจะขยับเพดานเป็น สามสิบห้าหรือเปล่า
แต่ว่าในพื้นที่
เออ
ก็ไม่รู้
ภาคใต้ก็จะบวกค่าขนส่งไปอีกนะคะ
อ่าใช
ครับ
ก็จะแพงกว่า
่
สามสิบสาม บาท
อืม
อ่าอันนี้อันนี้รายงานให้คุณผู้ชมดูความเคลื่อนไหวของเพื่อนบ้าน
ครับ อืม
นอกจากมาเลเซียแล้วครับทีมข่าวของเราไปพบว่าที่อินโดนีเซียก็มีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน หก มิถุนายนที่ผ่านมาสื่อต่างประเทศรายงานว่ากระทรวงพลังงานและทรัพยากรธรณีของอินโดนีเซียกำลังเสนอให้เพิ่มเงินอุดหนุนน้ำมันดีเซลเพื่อลดช่องว่างระหว่างราคาตลาดแล้วก็ราคาที่กำหนดให้ขายโดยรัฐบาล คาดว่าจะต้องเพิ่มการอุดหนุนน้ำมันดีเซลเป็น สามพัน รูเปียะต่อลิตรหรือประมาณ หกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลเขาอุดหนุนประมาณ หนึ่งพัน รูเปียะต่อลิตรหรือว่าประมาณ สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ก็ทำให้ตอนนี้เปอร์ตามีนาครับบริษัทน้ำมันแห่งชาติของอินโดนีเซียเขาบอกว่าก็ต้องจำหน่ายราคาน้ำมันดีเซลในราคา หกพันแปดร้อย รูเปียะต่อลิตรอันนี้คือราคาที่กำหนด
ค่ะ
ของที่อินโดนะครับก็ประมาณ สิบห้าบาทสามสิบห้า สตางค์
อืม
อืม
ถือว่าถูกนะ
ค่ะ
ต่างจากราคาจริงที่มันควรจะขายในตลาดเนี่ยราคาจริงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน รูเปียะหรือประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาท
ครับ
มันมีส่วนต่างค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่รัฐบาลอินโดนีเซียอุดหนุนเพียง หนึ่งพัน รูเปียะเท่านั้นก็ทำให้เปอร์ตามีนาเขาบอกว่าก็ต้องแบกรับส่วนต่างของราคามาโดยตลอด
อืม
ล่าสุดเนี่ยก็มีแนวทางที่ออกมาอย่างที่รายงานข่าวเนี่ยครับคุณผู้ชมว่าอาจจะต้องมีการเพิ่มเงินอุดหนุนของรัฐบาลในการที่จะไปอุดหนุนราคาน้ำมัน
อืม ครับ
เพื่อที่จะทำให้บริษัทเปอร์ตามีนาบริษัทน้ำมันแห่งชาติของอินโดนีเซียเนี่ยสามารถอยู่ต่อไปได้ด้วยนะ
อืม แต่ว่าด้านหนึ่งก็เป็นตัวสะท้อนเหมือนกันนะว่า
อืม
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นที่ประสบปัญหาเรื่องของเงินในการสนับสนุนกองทุนในการลดราคาน้ำมัน ต่างประเทศก็เจอเหมือนกันนะ
ใช่ หนักเลย
อืม
เออ
ครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะ แนวทางในการดูแลราคาน้ำมันดีเซลในประเทศไทยหลายๆคนก็จับตาดูท่าทีโดยเฉพาะวันนี้นะคะ สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยบอกว่าจะไปทำเนียบรัฐบาลเพราะว่า
ครับ
ครับ
ก็อยากทราบแนวทางในการดูแลราคาน้ำมันดีเซลในประเทศเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่พวกเขาเผชิญอยู่ตอนนี้เนี่ยค่ะ กระทบกับต้นทุนอย่างมากนะคะ เพราะว่าราคาน้ำมันที่ได้มีการคำนวณกับผู้ที่ใช้บริการขนส่งเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อลิตรสำหรับราคาน้ำมันดีเซลนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพดานมันขยับมาอย่างต่อเนื่องอยู่ที่
ครับ อืม
สามสิบสาม บาทต่อลิตร ซึ่งการเดินทางไปวันนี้เนี่ยค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลบอกว่าอยากทราบแนวทางเท่านั้น ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีการดูแลที่ชัดเจน หรือว่าไม่ได้มีการตอบรับอะไรที่ชัดเจนเนี่ยค่ะ ทางสหพันธ์การขนส่งทางบกบอกว่าก็มีความเป็นไปได้ที่จะยกระดับเหมือนกันว่า
อืม
จะต้องขอให้ภาครัฐเนี่ยช่วยมาดูแลนะ
ครับ
ครับ
คะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ตรึงเอาไว้สำหรับค่าขนส่ง เพราะถ้าไม่ตรึงเรารายงานตลอดเลยคุณผู้ชม
ครับ
ราคาดีเซลที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาทเนี่ยจะทำให้ค่าขนส่งเนี่ยเพิ่มขึ้นไป สามเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
และทีเนี้ยถ้าหากว่า สามสิบสามเนี่ยคุณผู้ชมขึ้นไป เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
อาใช่
ครับ
เป็นไปได้ยากมากที่จะขึ้นไปทีเดียวสักประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็แน่นอนนะคะ ถ้าขึ้นจริงๆ สินค้าก็จะแพงขึ้นจากค่าขนส่ง
ใช่
ก็มีผลต่อผู้บริโภคอีกเช่นกันนะคะ
ครับ
ครับ อะ เดี๋ยวต้องมาติดตามความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันต่อนะครับ